วันนี้จะพามากินแกงอีโอ๋นนะคะ เนี่ยค่ะ มันเหมือนฮวกตัวใหญ่ๆอะค่ะ เนี่ย อีโอ๋น จะอยู่ในแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เขาถึงจะมีเนาะ จะตัวใหญ่มากเลยนะคะ จะท้องใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ อันนี้บีบขี้ออกแล้วนะคะ ตรงท้องเนาะ อันนี้มีปลาน้อย เนี่ยค่ะ ทางเหนือเขาเรียกว่าอีโอ๋นนะคะ มันจะเหมือนฮวกตัวใหญ่ๆ ฮวกบ้านเรานะเนาะ แต่นี่มันไม่ใช่ฮวก มันคืออีโอ๋น นี่นะคะ แซ่บ ต่อด้วยแกงขนุนนะคะ นี่นะคะ แกงขนุนเนาะ กับข้าวเย็นวันนี้ <coughs> นี่นะคะ แกงขนุนใส่ไก่เนาะ แล้วก็น้ำพริกอีโอ๋น เนี่ยค่ะ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวลองให้ขนุนสุกๆ ให้ไก่เปื่อยๆก่อนเนาะ มากินด้วยกันนะคะ เหลือใบชะพลู ชะอม แล้วก็มะเขือส้มน้อยเนาะ ที่เราจะต้องใส่ ตอนนี้ยังไม่สุกเลย เสร็จแล้วค่ะ แกงขนุน นี่นะคะ อันนี้แกงอีโอ๋น